รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันยึดมติคณะรัฐมนตรีระบายข้าวห้าแนวทางพร้อมเตรียมมอบนโยบายบอร์ดเกษตรล่วงหน้าหาช่องขายข้าวในตลาดเกษตรล่วงหน้ายอมรับการระบายข้าวแบบ จี ทู จี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาจได้ไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตันตามที่เคยพูดไว้ จับกระแสเกษตรติดตามปัญหาและอุปสรรคในการเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา Special Report ติดตามภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี ห้าห้า ขยายตัวร้อยละ สี่จุดศูนย์ เนื่องจากการผลิตโดยทั่วไปกลับเข้าสู่ภาวะปกติหลังน้ำท่วมใหญ่ในช่วงปลายปี ห้าสี่ และแนวโน้มปี ห้าหก ยังขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สรุป ยอดอุบัติเหตุ หก วันอันตราย เสียชีวิต สามร้อยสามสิบสอง ราย เกิดอุบัติเหตุ สองพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่ K-Station ครับ ประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ วันนี้พบกับผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์ครับ
และดิฉันกัญญาทัศน์ชูวงศ์ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นวันแรกของการทำงานนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ถูกต้องค่ะ หลายๆคนก็หยุดยาวกันไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
สามสิบสามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็หลายๆคนวันนี้เป็นวันแรกในการทำงานนะคะ
อืม
ก็ขอเพิ่มพลังนะคะ
ครับ
ด้วยการเป็นกำลังใจให้ในการสู้ชีวิตในเมืองกรุงต่อไป แล้วก็หลายๆชีวิตนะคะ ที่ต้องกลับมาทำงานทำการทำงานกันอีกค่ะ
ครับ ใช่ครับ ก็เมืองกรุงเราก็รถติดเหมือนเดิมเข้าสู่ภาวะปกติช่วงปีใหม่ผมเองไม่ได้ไปไหนก็อยู่ในเมืองกรุงแหมไปไหนมาไหนรู้สึกว่าสะดวกสบายแป๊บเดียวถึงเลยเพราะว่าถนนนี่โล่งสบายเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เอาละครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติของการทำงานเรามาติดตามข่าวแรกกันก่อนครับ ในช่วงของเกษตรวันนี้ครับข่าวแรกนะครับมาเริ่มกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับยืนยันยึดมติคณะรัฐมนตรีระบายข้าว ห้า แนวทางครับพร้อมเตรียมมอบนโยบายบอร์ดเกษตรล่วงหน้าหาช่องทางขายข้าวในตลาดเกษตรล่วงหน้าครับและยังยอมรับนะครับว่าการระบายข้าวแบบ จี ทู จี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาจได้ไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตันตามที่เคยพูดไว้ครับ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงแนวทางการระบายข้าวในสต็อกของรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่าจะยังยึดยึดตามแนวทางเดิมตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้เห็นชอบตามคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกขช.เสนอใน ห้า แนวทางก่อนหน้านี้ได้แก่ หนึ่ง การเปิดประมูลขายเป็นการทั่วไปให้กับผู้ประกอบการในประเทศเพื่อการส่งออกและจำหน่ายในประเทศส อง ขายให้องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อสาธารณประโยชน์ สาม ซื้อขายในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย สี่ เจรจาขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี และ ห้า บริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามนะครับแนวทางการขายในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้ายังไม่มีการดำเนินการใดๆดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระทรวงพาณิชย์จะมอบนโยบายให้กับคณะกรรมการการตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยไปศึกษาถึงแนวทางการซื้อขายล่วงหน้าและแนวทางการระบายข้าวผ่านตลาดเกษตรล่วงหน้าในแนวทางไหนได้บ้าง นายบุญทรงเตริยาภิรมย์ยังกล่าวถึงการระบายข้าวแบบ จี ทู จี ที่ได้มีการลงนามสัญญากับประเทศผู้ซื้อไปแล้วจำนวน เจ็ดจุดสาม ล้านตัน ส่งมอบถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเดิมในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คาดจะส่งมอบได้จำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตัน ยอมรับนะครับว่าอาจจะไม่สามารถส่งออกได้ตามเป้าหมาย เนื่องจากหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่งผลให้มีการตั้งคณะทำงานตรวจสอบการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ หรือ จี ทู จี ในทุกสัญญาย้อนหลัง สาม ปี โดยมีนางวัชรีวิมุกตายน ปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานตรวจสอบใบประเด็นที่มีข้อสงสัย อาจส่งผลให้การส่งมอบข้าวแบบ จี ทู จี ต้องมีการชะลอออกไปก่อน ซึ่งจะกระทบต่อยอดส่งออกในปีนี้ ทำให้ต้องนำไปทบกับการส่งออกในปีหน้าครับ ดังนั้นการส่งมอบเงินคืนให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส จากเดิมกระทรวงพาณิชย์จะต้องส่งมอบเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนจำนวน แปดหมื่น ล้านบาทในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาจจะลดลงเหลือประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์ได้มอบเงินคืนไปแล้วบางส่วนจำนวน สี่จุดสอง หมื่นล้านบาท ยังค้างส่งมอบอีกกว่า สามหมื่น ล้านบาท รวมแล้วการส่งมอบเงินคืนให้ธกส.อาจไม่ครบ แปดหมื่น ล้านบาทตามที่ประกาศไว้ในตอนแรกครับ
ยังอยู่ในเรื่องของการรับจำนำข้าวนะคะของทางธกสค่ะธกสเผยนะคะจำจ่ายเงินจำนวนขออภัยนะคะจ่ายเงินจำนำข้าวนาปีแล้วกว่า หนึ่งแสนล้านปริมาณข้าวเจ็ดล้านตันพร้อมระบุใช้เงินจากการขายข้าวในสต็อก ห้าหมื่น ล้านนะคะส่วนที่เหลือธกสสำรองจ่ายไปก่อนคาดรวมข้าวนาปรังใช้เงินเหลือแค่ สามแสนล้านบาทค่ะ นายบุญไทยแก้วขันตีผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยถึงการดำเนินโครงการจำนำข้าวเปลือกนาปีฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ล่าสุดสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาธกส.มีการจ่ายเงินรับจำนำข้าวแล้วประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทปริมาณข้าว เจ็ด ล้านตันเนื่องจากพบว่ามีข้าวในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้รับความเสียหายไปจำนวนหนึ่งทำให้มองว่าปริมาณข้าวเปลือกนาปีที่เข้าโครงการน่าจะต่ำกว่าคาดการไว้ สิบห้า ล้านตัน เหลือ สิบ ล้านตัน สำหรับวงเงินที่ใช้ไป หนึ่งแสนล้านบาทนั้น ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท คิดเป็นเงินที่ได้รับจากการระบายข้าวของกระทรวงพาณิชย์ และอีก ห้าหมื่น ล้านบาท เป็นเงินที่ธกส.สำรองจ่ายไปก่อน ซึ่งธนาคารยังมีสภาพคล่องเพียงพอ จึงไม่กระทบกับการดำเนินงานปกติของธนาคาร อย่างไรก็ตามในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะมีปริมาณข้าวออกมาอีกจำนวนหนึ่งนั้น ธกส.ได้เตรียมวงเงินไว้แล้วบางส่วน โดยเป็นเงินที่จะได้จากการขายข้าวสต็อกรัฐอีกประมาณ สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งกำลังจะได้รับเงินเข้ามานอกจากนั้นยังจะมีการขายพืชผลทางการเกษตรอื่นๆเพิ่มเติม เช่น มันสำปะหลัง ยาง ข้าวโพด ซึ่งคาดจะได้เงินอีกประมาณ แปดพัน ล้านบาท และธกส.ได้ขอให้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ หรือสบน.เริ่มดำเนินการกู้เงินเพื่อมาใช้ในโครงการบางส่วนด้วย ส่วนหนึ่งคาดเป็นเงินประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาท จากที่เปิดวงเงินกู้ไว้รวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทค่ะ
ครับก็สำหรับโครงการจำนำข้าวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลนะครับที่มีการดำเนินการมาถึงหนึ่งปีแล้วด้วยกันก็ที่ผ่านมาก็มีทั้งปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆมากมายครับสำหรับวันนี้เรามีสกู๊ปเรื่องของปัญหาและอุปสรรคต่างๆในโครงการจำนำข้าวมานำเสนอคุณผู้ชมครับเพื่อเกษตรกรในปีนี้จะได้มีการปรับตัวให้เข้ากับโครงการนี้ให้ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้ติดตามได้ในเกษตรจับกระแสเกษตรครับ
โครงการรับจำนำข้าวถือเป็นหนึ่งนโยบายประชานิยมที่ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี โครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายการหาเสียงของพรรคเพื่อไทย โดยได้เขียนในนโยบายการบริหารงาน สี่ ปีว่าจะรับจำนำข้าวทุกเมล็ด เมื่อแถลงต่อรัฐสภา โดยเหตุนี้จึงสรุปได้ว่านโยบายนี้เสียงของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง และรัฐสภาได้เห็นชอบและอนุมัติให้รัฐบาลได้ดำเนินนโยบายนี้ตามกระบวนการประชาธิปไตยที่ใช้เสียงข้างมากเป็นตัวตัดสิน การจำนำข้าวคือการที่เกษตรกรนำข้าวที่เก็บเกี่ยวเสร็จจากการปลูกในที่นาของตนเอง หรือนาเช่า ไปจำนำที่โรงสี เสร็จแล้วภายในระยะเวลาที่กำหนดคือ สี่ เดือน ให้นำเงินมาไถ่ถอน หากราคาในท้องตลาดสูงกว่าที่จำนำไว้ แต่หากในระยะเวลา สี่ เดือนตั้งแต่จำนำไม่มาไถ่ถอน ถือว่าข้าวที่จำนำตกเป็นของรัฐบาล โดยมีโรงสีที่เข้าร่วมโครงการทำหน้าที่เป็นตัวแทนรัฐบาลในการรับจำนำ และรับจ้างแปรรูปเป็นข้าวสารส่งให้รัฐบาล ส่วนการชำระเงินให้เกษตรกรไปรับเงินจากรัฐบาลเอง โดยผ่านทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่ารัฐบาลจะออกมาโชว์ผลงานโครงการจำนำข้าว แต่ก็ยังมีปัญหาอีกจำนวนไม่น้อยจากการร้องเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทุจริตในกระบวนการรับจำนำ ประสิทธิภาพการบริหารจัดการสต็อกของรัฐบาลที่จะไปเกี่ยวข้องกับวงเงินงบประมาณ และความเสียหายที่รัฐจะต้องเข้าไปอุดหนุน รวมถึงความวิตกกังวลจากกลุ่มนักวิชาการที่เห็นว่าการจำนำข้าวทุกเม็ดกลายเป็นการผูกขาดการค้าข้าวโดยรัฐ จนทำลายกลไกการค้าเสรี อันเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ทั้งหมดล้วนแต่ระบุว่าโครงการจำนำข้าวเป็นนโยบายที่มีโอกาสทำให้เกิดการทุจริตได้ง่าย พบว่ามีการทุจริตในทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการขอหนังสือรับรอง ที่พบว่ามีการรับรองที่เกินความเป็นจริง ถือเป็นปฐมเหตุของการสวมสิทธิ์ นอกจากนี้ยังมีอีกส่วนที่ทำกันเป็นกระบวนการใหญ่คือนำบุคคลที่ไม่ใช่เกษตรกรหลายร้อยคน มาขึ้นทะเบียนเกษตรกร จนกลายเป็นกระบวนการขนข้าวมาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อมาสวมสิทธิ์ ขณะที่การตรวจสอบพบว่าไม่มีความเชี่ยวชาญเพียงพอ ไม่รู้วิธีการตรวจจับ ในส่วนของโรงสีบางส่วนเกิดกรณีการหักความชื้นที่เกินความเป็นจริง หรือโกงการชั่งน้ำหนัก เป็นการเอาเปรียบชาวนา โดยชาวนาเองก็ต้องยินยอม เพราะไม่มีที่เก็บข้าว หรือการจะขนย้ายไปโรงสีแห่งอื่นก็เกิดความยากลำบาก เพราะพื้นที่อยู่ห่างไกล จะเกิดการเสียเวลาและเสียต้นทุนในการขนส่งเข้าไปอีก ตลอดจนขั้นตอนอื่นๆที่มีทั้งการไปขึ้นเงินกับธกส การตรวจรับข้าวเข้าคลังโดยเซอร์เวเยอร์ หรือแม้กระทั่งขั้นตอนในการระบายข้าวสต็อกรัฐที่เกี่ยวข้องกับผู้ส่งออก ขณะที่กระทรวงพาณิชย์เองในฐานะได้รับมอบหมายให้ดำเนินการระบายข้าว ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประมูลข้าวเป็นการทั่วไป ซึ่งวิธีดังกล่าวปัญหาใหญ่ติดขัดในเรื่องของราคา และเงื่อนไขการระบายข้าว ที่ทำให้การเปิดประมูลข้าวมาถึง ห้า ครั้ง แต่สามารถขายได้เพียง สอง ครั้งล่าสุดเท่านั้น และในปริมาณที่ยังไม่นานนัก รอบแรกขายได้กว่า สองแสน ตัน ขณะที่รอบสองขายได้เพียงหลัก ห้าหมื่น กว่าตันเท่านั้น อีกแนวทางหนึ่งคือ การขายข้าวแบบ จี ทู จี หรือเป็นการเจรจาซื้อขายข้าวระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล ที่ล่าสุดนายบุญทรงเตริยาภิรมย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวว่า สามารถเจรจาขายข้าวและลงนามในสัญญาซื้อขายแล้วถึง หก สัญญา รวมเป็นปริมาณข้าวสาร เจ็ดจุดสาม ล้านตัน และอยู่ระหว่างการส่งมอบในบางส่วน โดยภายในปีนี้จะดำเนินการส่งมอบได้ สอง ล้านตัน อย่างไรก็ตามจากการสอบถามจากผู้ส่งออก ซึ่งติดตามความเคลื่อนไหวการส่งออกข้าวระบุว่าการส่งออกข้าวตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมา ยังเป็นตัวเลขการส่งออกของผู้ส่งออกที่เป็นภาคเอกชนล้วนๆ และยังไม่พบว่าเป็นการส่งออกที่เกิดจากการขายของฝ่ายรัฐบาล ยกเว้นเมื่อต้นปี ที่อคสไปทำสัญญาขายข้าวให้อินโดนีเซีย เมื่อสมัยรัฐบาลชุดก่อน แต่มีการส่งมอบจริงเมื่อต้นปี สำหรับโครงการรับจำนำข้าว ตัวเลขล่าสุดจากกระทรวงเกษตรพบว่าการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับห้าสิบหก ขณะนี้มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วจำนวน สามล้านห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน ผ่านประชาคมจำนวน สามล้านสี่พันหกร้อยห้า ครัวเรือน หรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองเก้า ของผู้มาขึ้นทะเบียน กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการออกใบรับรองให้กับเกษตรกรแล้วทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน หรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามหก ของผู้ผ่านประชาคม ยอดการรับจำนำขณะนี้รวม หกล้านสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตัน จากเป้าหมายการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี จำนวน สิบห้า ล้านตัน การดำเนินโครงการรับจำนำข้าวรัฐบาลมีจุดมุ่งหมายเพื่อต้องการให้ชาวนามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่จากความคืบหน้าตลอดปีที่ผ่านมา รัฐบาลจะต้องนำมาหาข้อสรุปว่าการที่รัฐจะเพิ่มรายได้ แต่ไม่เข้าไปช่วยลดต้นทุนให้แก่ชาวนา และปัญหาทุจริตต่างๆ หากยังไม่แก้ไขอย่างจริงจัง โครงการดังกล่าวนี้จะมีประโยชน์หรือมีโทษ และหากในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า ถ้าชาวนาจะเรียกร้องให้เพิ่มราคาจำนำขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องมาจากต้นทุนที่สูงขึ้น จะยิ่งเป็นผลเสียต่อราคาอาหารในประเทศ ให้ถูกยกระดับขึ้นมาในที่สุด ดังนั้นในปีนี้ รัฐบาลจะต้องมีการวางแผน เพื่อให้ประโยชน์ตกถึงมือชาวนาอย่างแท้จริง เพื่อผลพวงในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจ หรือด้านการส่งออกข้าวของประเทศ ทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะมาต่อกันที่การนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรนะคะ จากภาคประชาชนเปิดเผยว่ายอดการนำเข้าสารเคมีหลังจากใช้โครงการรับจำนำพุ่งทะลุถึง แปดหมื่น ตัน พร้อมแสดงความกังวลว่าคนไทยเสี่ยงปัญหาสุขภาพ เตรียมเสนอนำภาษีสารเคมีทางการเกษตรค่ะ นายวิทูลเลี่ยนจำรูน ผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถี และคณะทำงานวิชาการเฉพาะประเด็น ความปลอดภัยทางอาหาร การแก้ไขปัญหาจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชกล่าวว่า ขณะนี้มีผู้ป่วยจากการใช้สารเคมีทางการเกษตรเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ภาครัฐบาลมีโครงการรับจำนำสินค้าเกษตร ทำให้ยอดการนำเข้าสารเคมีสูงเป็นประวัติการณ์ถึง สองหมื่นสองพัน ล้านบาท หรือคิดเป็นปริมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน ตัน ดังนั้นในการประชุมสมัชชาสุขภาพ ทางคณะทำงานจะขอมติที่ประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ เพื่อผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาการใช้สารเคมี โดยใช้แนวคิดผู้ก่อให้เกิดมลภาวะ เป็นผู้รับผิดชอบความเสียหาย โดยแนวคิดที่เห็นว่าควรจะนำมาปรับใช้ คือขอให้พิจารณาแนวทางการเก็บภาษีสารเคมีทางการเกษตร เพื่อนำไปเยียวยาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนต่อไป ขณะเดียวกันขอให้พิจารณาข้อเสนอเรื่องการยกเลิกการขึ้นทะเบียนและการนำเข้าสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่เป็นอันตรายร้ายแรงซึ่งประเทศพัฒนาแล้วและเพื่อนบ้านอาเซียนบางประเทศเช่นลาวพม่าได้ประกาศห้ามผลิตห้ามใช้และไม่ให้ขึ้นทะเบียนบางรายการแล้วเนื่องจากมีข้อพิสูจน์ชัดทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ยืนยันว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้แก่คารูโบฟูรานเมโทมิล ไดโครโตฟอสและ อี พี เอ็น ส่วนไทยขณะนี้นะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เห็นด้วยที่จะยกเลิกแล้วสองรายการที่เหลืออยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องโดยมีผลการศึกษาพบว่าผู้ที่ได้รับสารเคมีกลุ่มนี้ มากนะคะจะกระทบต่อระบบสืบพันธุ์และการกลายพันธุ์ นอกจากนี้ยังได้มีการหารือถึงข้อเสนอของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในการนำมาตรการจัดการคุณภาพการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช จี เอ พี และการออกมาตรฐานสำหรับคนไทยหรือไทยแก็บที่มีความปลอดภัยเทียบเท่าระดับสากลมาใช้กับสินค้าเกษตรและอาหาร เนื่องจากในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา มีการสุ่มตัวอย่างโดยเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช และมูลนิธิเครือข่ายผู้บริโภค จากผักในตลาด แปดสิบ ตัวอย่าง ทั้งในห้าง ค้าปลีก ไทย และต่างประเทศ รวมถึงตลาดสดและรถเร่ พบว่าผักผลไม้ดังกล่าวมีสารเคมีเกินมาตรฐานที่ยอมรับได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับเรื่องของสารเคมีก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าทำลายทั้งสุขภาพแล้วก็ทำลายเรื่องของสภาวะมลภาวะด้วยยังไงก็ต้องลองคุยกันดูนะครับว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรครับ
ค่ะ มลภาวะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มาต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเตรียมนำมาตรฐานสินค้าเกษตรไทยครับเป็นแม่แบบมาตรฐานอาเซียนพร้อมจะขอปรับปรุงด่านตรวจสอบครับนำเข้าสินค้าเกษตรเพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าด้วยครับ นายยุคลลิ้มแหลมทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าปัจจุบันไทยมีความพร้อมอย่างมากในด้านของมาตรฐานสินค้าเกษตรเมื่อเทียบกับในกลุ่มสมาชิกอาเซียนด้วยกันซึ่งขณะนี้ไทยมีมาตรฐานสินค้าเกษตรกว่า สองร้อย ชนิดโดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชจะผลักดันให้เกิดมาตรฐานสินค้าเกษตรอาเซียนโดยจะนำมาตรฐานของไทยเป็นตัวนำในการเจรจาซึ่งไทยจะได้เปรียบในกลุ่มสมาชิกอาเซียนในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่าและเกษตรกรบางส่วนมีความพร้อมซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เตรียมแผนในการปรับปรุงมาตรฐานสินค้าเกษตรบางชนิดที่เป็นสินค้าเกษตรออกที่สำคัญจากมาตรฐานตามสมัครใจไปสู่มาตรฐานบังคับ สร้างโอกาสและจุดแข็งให้กับเกษตรกรไทยครับ พร้อมทั้งควบคุมสินค้าเกษตรที่จะส่งออกและนำเข้าให้ได้มาตรฐานนะครับผ่านการพัฒนาปรับปรุงระบบตรวจสอบการนำเข้าสินค้าเกษตรให้รองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี มากยิ่งขึ้นโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมของงบประมาณในการบูรณาการเรื่องด่านอาทิด่านศุลกากรด่านสินค้าเกษตรทั้งด้านพืชด้านประมงปศุสัตว์และด่านของอย.เพื่อเตรียมการกำกับควบคุมและดูแลเรื่องของสินค้าเกษตรที่จะเข้ามาและผ่านออกไปด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังกล่าวด้วยนะครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการในเชิงรุกเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี เนื่องจากสินค้าเกษตรสำคัญหลายชนิดของไทยเป็นผู้นำการผลิตและการตลาดสำหรับสินค้าที่มีการผลิตใกล้เคียงกันกับประเทศอื่นๆและเป็นรองในด้านของการผลิตจะเน้นการสร้างความร่วมมือกับประเทศผู้ผลิตรายสำคัญสำคัญครับ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับปัจจัยหลายอย่างค่ะที่สนับสนุนเรื่องราคายางให้สูงขึ้นและเกษตรธุรกิจค่ะ